Hey, Philip. Hi. Where are you? Hello.
เจอกันที่กระท่อมหลังป่า ว้าว คืนนี้เลย
เอาทำไมกูไม่ส่ง
ทุบทุบทุบโอเค ขอบคุณครับ
เฮ้ยหยุดถ่ายแล้ว เป็นไรกัน โอเค
ใกล้เท้า เร็วเร็วอะไรเนี่ย มันระแวงอะ
Morning ค่ะคุณผู้ชาย
สวัสดี วันนี้ก็เป็นวันดีๆหนึ่งวันนะคะ
อยู่กับเด็ก
อยู่กับเด็ก รัก
ๆเป็นกำลังใจให้เขาหน่อยสิ อ๋ออาจารย์พา กลับแล้วหรอ บายบายครับ